ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง จิตฝึกได้ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ จิตมโนวิญญาณ หน้า 78 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 20 หน้าที่ 7 ข้อที่ 32 ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ฝึกแล้ว คุ้มครองแล้ว รักษาแล้ว สังวรแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่เหมือนจิต ภิกขุทั้งหลาย จิตที่ฝึกแล้วคุ้มครองแล้ว รักษาแล้ว สังวรแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเดือยข้าวสาลี หรือเดือยข้าวเหนียว ที่บุคคล ตั้งไว้ผิด มือหรือเท้าย่ำเหยียบแล้วจะทำลายมือหรือเท้า หรือว่าจะทำให้ห่อเลือด ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า เดือยอันบุคคลตั้งไว้ผิด ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุนั้นจะทำลายอวิชชา จะยังวิชชาให้เกิดขึ้น จะทำนิพพานให้แจ้ง ด้วยจิตที่ตั้งไว้ผิด ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า จิตตั้งไว้ผิด <coughs> ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเดือยข้าวสาลี หรือเดือยข้าวเหนียว ที่บุคคลตั้งไว้ถูก มือหรือเท้าย่ำเหยียบแล้วจะทำลายมือหรือเท้า หรือว่าจะทำให้ห่อเลือด ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าเดือยอันบุคคลตั้งไว้ถูก ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุนั้นจะทำลายอวิชชา จะยังวิชชาให้เกิด จะทำนิพพานให้แจ้ง ด้วยจิตที่ตั้งไว้ถูก ข้อนี้ เป็นฐานะที่มีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า จิตตั้งไว้ถูก